Kick.
ครับสมาชิกหวยฮานอยหวยลาวทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยงวดประจำวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนสองห้าหกสี่นะครับ เมื่อวานนี้นะครับเข้าอีกแล้วนะครับ หวยฮานอยนะครับ เข้าศูนย์เก้าพิเศษนะครับ สุดยอดนะครับช่วงนี้นะครับ สูตรกำลังเดินดีนะครับใครที่ไม่ได้ดูคลิปนะครับถือว่าพลาดนะครับผม ส่วนหวยลาวนะครับหวยลาวหวยลาว เข้า สองเก้าเต็มๆนะครับหวยลาวนะครับ ใครที่ อยากมีแนวทางหวยลาวนะครับไปดูได้ที่ช่อง วาย โอ สามสิบ นะครับจะมีลงหวยลาวกับ หวยรัฐบาลไทยนะครับส่วนช่องนี้นะครับจะลงแต่หวย ฮานอย มาดูวันที่ยี่สิบสามนะครับเป็นสูตรสองตัวตรงนะครับ ไปกับ บนล่าง มาดูที่ฮานอยพิเศษ ซึ่งผมได้คำนวณไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะคัดให้เลยนะครับ ก็จะมี ห้าเจ็ด เจ็ดห้า สามห้า ห้าสาม ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับเด่นสาม วิ่งห้า มาดูที่นอยปกตินะครับ จะมี สี่สอง สองสี่ เก้าห้า ห้าเก้า ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับเด่นเก้า วิ่งสี่ นอย วี ไอ พี ก็จะมี สี่ห้า ห้าสี่ หกแปด แปดหก ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับเด่นแปด วิ่งสี่ อย่าลืมนะครับที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับว่าให้รวมทุกตัวเลขนะครับไปเล่นแต่ละหน่อยนะครับ บางวันก็ออกสับกันนะครับเหมือนเมื่อวานนี้ครับศูนย์เก้าอยู่ วี ไอ พี แต่ว่ามาออกพิเศษนะครับศูนย์เก้า ช่วงนี้สูตรกำลังเดินดีนะครับผม หวยลาวเข้าหวยฮานอยเข้ามาต่อเนื่องนะครับ วันละนอยสองนอยบางวันก็เข้าสามนอยนะครับ ส่วน หวยลาวนะครับเพิ่งออกเมื่อกี้นะครับเข้าสองเก้าเต็มๆนะครับ เลขล่างนะครับ ใครที่ยังไม่มีใครที่อยากได้แนวทางหวยลาวนะครับอย่าลืมไปติดตามที่ช่อง วาย โอ สามศูนย์ นะครับผม เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับโชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ